โยสวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับผมโจนะครับและนี่คือ
อาซิมแนนค่ะ
นี่คือ Channel Life Car BKK ตามติดชีวิตสี่ล้อครับผมอาซิมแนนดีใจมากเพราะผมอยู่ที่โชว์รูม Rabbit Auto ครับ
ไหนเธอบอกว่าจะพาเขาไปกินข้าวไง
เอ้ยก็เดี๋ยว <laughs> เป็นแผนล่อซื้อนะเพื่อนๆเป็นไงพร้อมกินเลยว่าวันนี้ นี่ไงเราก็มากินที่โชว์รูมนะเพื่อนๆทำงานก่อนน้องเอาเรื่องของเราก่อนเพราะวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนทุกคนนะครับมาดูรถ mini ตัวโหด John Cooper Works GP Limited ทั่วโลกแค่ สามพัน คันเท่านั้นในราคาแค่ สามล้านกลางๆถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามผมไปดูกันเลย เพื่อนๆที่เป็นแฟน MINI die-hard เนี่ยคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าชื่อของ JCW หรือ John Cooper Works เนี่ยมันเป็นชื่อที่ได้มาจากลุงจอห์นคูเปอร์ที่แกเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในเรื่องของความแรงถามว่าทำไมถึงดังเหรอเพราะว่าแกเนี่ยผ่านการสร้างมาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นรถที่แรงอันดับต้นๆของโลกอย่างฟอร์มูล่าวันและนี่ครับเฮ้ยผิดคันครับผมล้อเล่นนะฮะนี่ฮะคันมันเป็นอยู่ตรงนี้แล้วแน่นอนครับมันทั้งแรงทั้งขับสนุกขับมันถือว่าเป็นตัวแรงคู่สำนัก mini เลยก็ว่าได้ซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงจะคิดว่าอ๋อชื่อ John Cooper Works เนี่ยมันก็คงที่สุดของ mini แล้วแรงสุดแล้วขับสนุกสุดแล้วก็คงจะไม่มีอะไรแรงกว่านี้อีกแล้วซึ่งก็เหมือนจะจริงครับจนกระทั่งมีชื่อใหม่มาแปะท้ายคำว่า JCW นั่นก็คือ GP หรือกรังปีนั่นเองเจ้าตัวอักษรสุดโหดนี้ได้ไปแปะท้ายชื่อมันยิ่งการันตีได้เลยว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันจะยิ่งแรงขึ้นโหดขึ้นและยิ่งหายากมากขึ้นอย่างแน่นอนเจ้า John Cooper Works GP เนี่ยก็เข้าสู่ gen ที่สามแล้วยังคงความสวยและโหดไว้เหมือนเดิมอ่ะจะไม่โหดได้ไงนะเพื่อนๆเพราะว่าชื่อ GP เนี่ยมันกำเนิดมาจากสนามแข่งที่ถือว่าโหดที่สุดในโลกอย่าง Nürburgring หรือนรกสีเขียวนั่นเองทีนี้เรามาอยู่ใกล้ๆขนาดนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะสงสัยเหมือนผมว่าเอ๊ะแล้วมันพิเศษยังไงมันต่างจากรุ่นอื่นยังไงทำไมผลิตมาแค่ไม่กี่พันคันเท่านั้นเริ่มอย่างแรกเลยครับสีที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันเป็นสีพิเศษที่ผลิตเฉพาะรุ่น GP เท่านั้นซึ่งทุกคันนะครับจะได้สีเทาพิเศษ Racing Grey ที่ตัดกับสีแดง Rosso Red มาพร้อมกับชุดแต่ง GP Aero Kit เพิ่มความโหดแหวกอากาศได้ดีขึ้น แล้วถ้าเพื่อนๆมองร รวมๆจะรู้สึกว่าคันนี้มันเตี้ยลงใช่ครับ เพราะว่าเจ้า GP ทุกรุ่นเนี่ยจะเตี้ยลงกว่า JCW ธรรมดาประมาณ สิบ มิลเพื่อให้จุด ซี จี มันต่ำลงรถเขาเนี่ยจะเกาะถนนได้มากขึ้นฮะกันชนหน้าที่ไม่เหมือนใครเพราะเป็นแบบ limited จากโรงงานฮะแล้วก็ด้านข้างครับนี่อยากจะนำเสนอตรงนี้มากๆนี่มันคือ side skirt แบบเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ชนิดพิเศษอะเพื่อนๆพร้อมกับ number แปะไว้ว่าใน สามพัน คันนะคันนี้เป็นคันที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง และนี่ครับเป็นล้อ fork สิบแปด นิ้วลายพิเศษสำหรับ GP โดยเฉพาะและนี่ก็เบรก Brembo สี่ pot มากับจาน สามร้อยหกสิบ มิลถ้ามองลึกเข้าไปอีกโช้คอัพและสปริงของเขาก็ยังดีไซน์พิเศษมาเพื่อให้เจ้า GP คันนี้โดยเฉพาะอีกด้วยทำไมมันมีแต่ความพิเศษฮะคันนี้เนี่ยถ้าเราขยับมาข้างหลังนิดนึงนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออใช้ได้ใช้ได้ตอนนี้เพื่อนๆคงด่าแล้วเล่นอะไรกันอ่ะมาดูข้างๆครับคล้ายๆกับเป็นลายของสนามแข่งนะเพื่อนๆซึ่งนี้เป็นสติ๊กเกอร์เนี่ยสามารถแกะได้แต่ว่าเราอย่ามือบอนไปแกะนะครับแล้วเพื่อนๆคิดว่าฝั่งซุ้มล้อหน้าโหดแล้วมาดูซุ้มล้อหลังครับนี่โหมันก็มีเหมือนกันเฮ้ยคันนี้มันมีเสน่ห์มากๆถึงคันนี้ทำมาเป็น track ยังไงแต่ดีไซเนอร์ของ mini คันนี้เขาก็ยังไม่ลืมความเป็นแฟชั่นของรถเขามันมีสีเทาแล้วสีแดงแล้วเขาก็ตัดด้วยสีพิเศษ Melting Silver ที่อยู่บนกระจกมองข้างแล้วก็หลังคาของเขาอะและเพื่อนๆเริ่มมองข้างหลังเนี่ยก่อนที่จะไปท้ายรถจะเห็นโลโก้ GP ตรงนี้ wing สองชั้นของเขาแบบพิเศษถามว่าทำไมต้องมีโลโก้ตรงนี้เราขับอยู่รถเราแรงอันนี้อาจจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู สักรุ่นหนึ่งเนี่ยเราขับแซงฟูคนขับก็จะเฮ้ยอะไรวะพอเมื่อคนขับหันเขาไม่ทันเห็นหน้ารถเราละปุ๊บเห็น GP ขับผ่านฟูเห็นน้อง wing พอดีอ่าและนี่นะครับเพื่อนๆคือด้านหลังของเจ้า GP ตัวนี้ไม่ต้องบอกก็คงรู้ว่ามันดูโหดมากขึ้นมันเป็นแบบนี้ฮะและแน่นอนครับพวกโลโก้ต่างๆของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังเขารมดำทั้งหมดและเพื่อนๆลงมาดู diffuser สุดโหดคันนี้เนี่ยได้ท่อคู่ยิงตรงมาเลยแบบพิเศษ Sport Exhaust ซึ่งเสียงเนี่ยถือว่าใช้ได้ไม่เชื่อฟังครับ บึ้นบึ้นบึ้น และสิ่งที่หลาย ๆ คนชื่นชอบเวลาขับตามรถ mini นะเพื่อนๆซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นก็คือไฟท้ายของเขาเนี่ยมันเป็นธงอะไรครับธงของเยอรมันไม่ใช่คือธง Union Jack ถ้าพูดเข้าใจง่ายก็คืออาจจะเรียกว่าธงของประเทศอังกฤษเห็นไหมฝั่งนี้และฝั่งนี้มาต่อกัน พอดีและนี่ครับเพื่อนๆคือ interior ของเจ้า GP จะรู้สึกว่าพวงมาลัยกับเบาะเนี่ยเป็นตัวสปอร์ตของ John Cooper Works อยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนครับเป็น manual interior มันจะเป็นเอกลักษณ์ของ mini อยู่แล้ว ซึ่งที่เพิ่มมาเนี่ยคือพวกกราฟิกต่างๆ เพื่อบอกและย้ำเตือนให้เราว่ารุ่นนี้มันไม่ใช่รุ่นธรรมดานะครับ มันคือรุ่น GP ครับผม และหน้าจอเขาตรงกลางเนี่ยเป็นดิจิตอลทั้งหมดข้างบนนะครับเฮ้ยมีคำว่า GP พร้อมกับพวงมาลัย multifunction ถึงจะ track เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยปรับวิทยุรับโทรศัพท์สั่งการด้วยเสียงได้ แล้วข้างล่างเนี่ยแน่นอนคนที่ใช้ mini จะชอบ ซึ่งผมก็ชอบมากเพราะว่าปุ่มสตาร์ทของเขาความรู้สึกมันเหมือนแบบกดเครื่องบินอะปุ๊บปุ๊บเอาเป็นว่ามันเท่มากๆ อย่างว่าเลยฮะเบาะทรงสปอร์ตกับการปรับที่ คลาสสิกแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่สบายนะกูก็ต้องทำใจว่าคันนี้เนี่ยมันไม่ได้สร้างมาเพื่อให้สบาย แต่มันสร้างมาเพื่อปลอดเร้าใจมากๆ และอีกอย่าง มองไปข้างหลังเนี่ยเพื่อนๆจะไม่เห็นเบาะหลังเขาเอาเบาะหลังออกเพื่อลดน้ำหนักแทนที่ด้วยนี่ฟังเสียง โอ้โห นี่คือคานเพื่อเอาไว้ยึดรถให้ตัวถังไม่บิดเวลาเข้าโค้งแรงๆอ่ะ คือมันจะมีแต่ในรถแข่งใช่ไหม แน่นอน จี พี ก็มีด้วย หลายๆอย่างเขาทำไปเพื่อลดน้ำหนักเนี่ยทำให้เจ้าคันนี้น้ำหนักหายไปจากรุ่นธรรมดามากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ โล เราเห็นความไฮเทค ความสปอร์ตของ interior ของเขา เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาไปดูหัวใจหลักของเจ้ารถคันนี้ว่ามันจะโหดเหมือนกับหน้าตาของมันไหม ไปดูเครื่องกันครับ พร้อมนะเพื่อนๆฮึบโจ้หูเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะดูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
แล้วเราก็มีนะครับอาซิมแก่ๆมายืนคู่กับรถวัยรุ่นนะ เธอเนี่ยรถตู้ไปข้างหลังเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยรถตู้ที่นี่ก็มีอ่ะไปเลย
ไม่เขาจะดูคันนี้
นี่คันนี้คืออะไรคะ
คันนี้คือ mini
นี่ mini เป็นยี่ห้อรถจากประเทศอะไรครับ
อังกฤษ
นี่ผลิตที่เมืองอะไรครับ
ออกฟอร์ด
ถูกต้องฮะ ผลิตที่ออกซฟอร์ด ผมจบมหาลัยที่นั่นนั่นเองนะเพื่อนๆ อ่ะ นี่คือเครื่องยนต์มันมีโลโก้ จี พี บอกอีกแล้วอ่ะเพื่อนๆว่าคันนี้เวลาเปิดเครื่องให้ใครดูมันไม่ธรรมดา เจ้าน้องเล็กพริกขี้หนูคันนี้นะเพื่อนๆมากับเครื่อง สอง ลิตร สี่ สูบรีดแรงม้าได้ สามร้อยหก ตัวกับแรงบิดหนักๆที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และแน่นอนเห็นโหดๆแบบนี้เจ้า mini คันนี้ขับหน้ามาพร้อมกับเกียร์ Steptronic แปด speed อ่ะแปล
ทำศูนย์ถึงร้อยได้ภายในห้าวินิดๆนะคะเพื่อนๆ
โอ้โห ใช้ได้นะเนี่ย และเจ้านี่สามารถเร่งทะยานไปที่ top speed ได้ที่ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร แบบสบายสบาย
เอ้ยแต่เขาหิวแล้วไปกันยัง
อ่าโอเคโอเคโอเคเนี่ยเดี๋ยวจะพาเธอไปเลยไปกับคันนี้เลยไหนๆมาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลองด้วยกันเลยอยากจะโม้กับเธอนิดนึงก่อนว่าหัวใจหลักที่เขาสร้างคันนี้ขึ้นมาเขาตั้งใจจะสร้างขึ้นมาให้เป็น mini ที่ขับสนุกที่สุดไม่ต่างจากรถแข่งโกคาร์ทและเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพิสูจน์กันว่าเจ้าคันนี้จะทำได้ดังที่คนสร้างเขาเนี่ยตั้งใจไว้ไหมเอาล่ะเพื่อนๆไปลองขับกันครับผมเฮ้ยเฮ้ยนี่รู้เปล่าคืออะไร
ไทคาน
โอ้เราไม่ได้เห็นคันจริงมาแบบนานมากแล้วอะล้อเป็นคาร์บอนบ้าไปแล้วสวยมาก เปลี่ยนใจแล้วได้ไหมครับเดี๋ยวเรามาลองขับคันนี้ต่อ <laughs> ที่ Rabbit Auto Car ก็มีไทคานนะเจ้าชายกบไฟฟ้าตัวล่าสุด โฟร์ เอส ใครที่ห่วงเรื่องแบตเตอรี่ warranty อะไรต่างๆเนี่ยผมขอแอบบอกเลยนะครับว่าที่นี่จัดให้ warranty รถสองปีแต่ warranty แบตเตอรี่ของเขาให้แปดปีเออไม่ต้องห่วงอะไรเรียกว่าซื้อไปขับสบายเอาละเอาละเรากลับไปโลกของเราดีกว่า mini gp พร้อมแล้วถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลยโอ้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 ยขอโทษขอโทษตอนนี้นะครับเราก็ต้องย้ายไปโรงพยาบาลก่อนไปโรงพยาบาลก่อน
ไปโรงพยาบาลก่อน
เป็นไงเธอ ขอความรู้สึกแรกที่นั่งก่อน
รู้สึกแบบว่ากระชับดุๆอ่ะ
ระวังมันกัดนะกัดนะดุนะอย่าไปจับเยอะมันดุ
โหดๆอ่ะ มากัดเลยค่ะ
<laughs> เขาเนี่ยอยากจะทำให้มันเป็นรถแข่งนะครับ เราก็มาลองดูฮะว่าความคิดของคนที่สร้างรถคันนี้จะทำได้ไหมฮะ โอ้เฮ้ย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 นี่แค่เบาๆน้อง ความรู้สึกแรกเข้ามานั่งปุ๊บรู้สึกถึงความหนึบเหมือนรถกึ่งกึ่งซุปเปอร์คาร์แล้วนะเพื่อนๆคือมันไม่ได้แข็งขนาดแบบปากปากปากมันให้ความรู้สึกว่าเราสามารถสัมผัสพื้นถนนได้อะ อืมอ่ามาเรื่องของทัศนวิสัยนะเพื่อนๆคือเอาจริงๆมันก็มองง่ายนะเพราะว่าด้วยทรงรถแบบนี้ทัศนวิสัยผมว่ามันไม่ใช่ปัญหาจะมองกระจกหน้ากระจกข้างกระจกหลังสบายไร้กังวลอยู่ละแต่แค่ด้วยความเป็น mini น่ารักแบบนี้ใช่ไหมหลายคนก็จะมองว่าเอ๊ะห้องโดยสารมันจะเล็กเกินไปไหมข้างนอกมองมามันดูเล็กนะแต่ข้างในอ่ะมันเรียกว่าพอดีสำหรับผมกับอาซิมแนน
ใช่พอดีมาก
เพราะว่าอย่างถ้ารถที่มันเล็กเกินไปเนี่ยอ่ะเรานั่งปุ๊บแขนมันจะชนกันละแต่เนี่ยมันยังพอมี space สำหรับเราแล้วก็สำหรับคนนั่งข้างๆให้ได้การขับขี่ของเขาเนี่ยโดยทั่วไปแล้วนะครับไปด้วยแล้วก็ปรับวิทยุไปเปิดองค์เปิดแอร์ไม่ยากด้วยความเป็นรถที่สร้างมาให้คนขับรู้สึกเหมือนขับรถแข่งโกคาร์ทเนี่ยรู้สึกได้เลยเพื่อนๆแค่นั่งเจ้านี่สตาร์ทขยับออกไปแค่สามเซนรู้สึกได้เลยว่านี่มันไม่ได้รถที่ทำมาเพื่อความสบายถามว่าพวงมาลัยเขาเป็นยังไงโอเคแหละมันอาจจะไม่ได้เท่าแบบ Porsche Lamborghini Ferrari มันไม่ได้คมขนาดนั้นมันถือว่าโอเคในระดับที่เราใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้พวงมาลัยเขาค่อนข้างมีน้ำหนักแล้วก็ยังมั่นใจอยู่ในการเปลี่ยนเลนคือต้องบอกว่า mini เป็นรถที่ผมมั่นใจมากเวลาขับแล้วเราต้องเปลี่ยนเลนแบบฟึบฟับฟึบฟับในช่วงการจราจรด้วยขนาดของรถเขามันเล็กน่ารักกระทัดรัดมันสามารถฟึบแล้วไปด้วยกันทั้งก้อนได้เลยเราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยท้ายจะพ้นไหมวะหน้าจะพ้นไหมวะหรือผู้หญิงเนี่ยเวลาเข้าจอดซองต่างๆเทียบฟุตบาทเนี่ยโอ้โหสบายอย่างอาซิมแนนมีปัญหามากในการเทียบฟุตบาทไปดูรถของอาซิมแนนได้นะล้อนี่ก็ผ่านศึกมาแล้วทุกด้านเรามาพูดถึงเจ้าเครื่องยนต์คันนี้ดีกว่าโอเคถามว่ามันแรงขนาดไหนต้องบอกเพื่อนๆตรงๆว่ามันไม่ได้แรงเวอร์อย่างบางคนเอ้ยพี่ mini gp ว่าแรงว่าแรงเทียบกับคาเรล่าได้ไหมมันจะไปเทียบกับรถอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกต้องนะมันอยู่ในเกณฑ์ที่ขับสนุกคือรถบางคันแรงจริงๆห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยมาโหเหยียบเปิดเปิดแบบกระชากกันแบบวิญญาณแทบหลุดแต่เราไม่สามารถใช้สมรรถนะของเขาได้เต็มที่หรือแรงม้าเขาได้เต็มที่ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยต่างๆแต่เจ้า mini gp คันนี้โอ้โหเพื่อนๆผมบอกเลยว่าได้ใช้เต็มๆมาทุกตัวพอทุกนิวตันเมตรเนี่ยจะได้สัมผัสของเขาและได้ enjoy ได้มีความสนุกกับเขาได้แบบเต็มที่แน่สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าเจ้ารถคันนี้เหมาะกับใครผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่เหมาะกับทุกคนที่ชอบความสนุกในการขับรถ
จะขับในเมืองหรือว่าจะขับออกต่างจังหวัดก็ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าขับในเมืองอ่ะ รถติดๆมันก็แบบโอเคอ่ะ ก็นั่งสบาย แล้วก็ทัศนวิสัยดีมากมองเห็นวิวสวยงาม
ก็คือเธอจะบอกว่ามันใช้งานจริงได้ในชีวิตประจำวันนั่นแหละ
ใช่
และสิ่งที่หนูไม่ชอบล่ะคะ
รู้สึกว่ามันแข็งไปอะค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อยากนั่งอะไรที่มันแบบนุ่มๆ เหมือนแบบตัวลงบนเตียงแล้วมันนุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกเลยนะครับว่าถ้าใครซื้อคันนี้แล้วสาวๆบอกว่าพี่มันรถมันแข็งไปหนูไม่อยากนั่งด้วยบอกไปเลยเรียกแท็กซี่เลยครับเพราะว่าโตโยต้านิ่มแน่นอนแต่ว่าเราไม่ได้อยากนิ่ม หิวยัง
หิวมาก
แล้วดูท้องฟ้าเริ่มจะครึ้ม
ถึงเวลาอาหารเย็น
อ่าโอเคโอเคเขาจะพาไปกินที่ที่พวกเราไปกินบ่อยมากใน The Circle แต่ว่าไหนๆวันนี้ซิมแนนก็มาเหนื่อยแล้วนะบอกเลยว่าจะพาไปกินอะไรที่มันแบบดีๆพรีเมียมอาหารญี่ปุ่นไหมพรีเมียม
ได้จัดมา
ไปกันเลย ติดิงนี่เป็นยังไงบ้างขับรถมาเมื่อกี้มันสุดๆได้ข่าวว่าหิว
ใช่ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะคะเพื่อนๆ
วันนี้เป็นรายการรีวิวรถนะครับผมเราก็จะ
แต่ว่าเขาหิวข้าว
นี่ไงเดี๋ยวสั่งพี่แกร็บให้พี่แกร็บ
ก็ตอนนี้อยู่เดอะเซอร์เคิลแล้วก็หาอะไรกินที่นี่ไปเลย
อ่าโอเคอ่าอยากกินแหละไทยจีนญี่ปุ่น
เยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาลี เวียดนาม ฮ่องกง
เยอะไปปะ
หากินอาหารญี่ปุ่น
ซูชิคำละห้าบาท
ฮ่า
เอาไม่เอาอ่ะอ่าโอเคไหนๆเธออยากกินอาหารญี่ปุ่นก็คงต้องเป็นที่นี่เท่านั้นที่เด็ดที่สุดซึ่งก็คือร้านที่พวกเรากินประจำอยู่แล้วที่
maguro
เอาละเพื่อนๆว่าจะมาทำงานซะหน่อยเสียตังค์อีกแล้วนะครับ วันนี้สั่งอะไรกินครับวัยรุ่น ต้องถามมาซิมแนนนะ
ไม่บอกแต่ว่าจะสั่งเยอะมากเพราะว่าหิวมาก
เอาตรงนะจริงๆร้านนี้ไม่ต้องดูเมนูก็สั่งได้
เพราะว่ามากินบ่อย
จริงๆวันนี้เขาเลี้ยงเธอเองจัดไปเต็มที่ในงบห้าร้อยบาท
ไม่เอามันน้อยไป กินไม่อิ่มขอห้าพัน
เอา อ่ะสั่งเลย โอ้โหเกินหน้าเกินตามาก
น่ากินมาก
อยากกินใช่ไหมโอ้โหจัดไปนี่ให้กระซิบแนนเลยครับ
เอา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 
มะนาวเนี่ย import มาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน
เขาจะกินอาหารญี่ปุ่น
นี่ติดิงไหนๆมาแล้วนะเพื่อนๆจัดเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 เขาขอถ่ายรูปก่อนต้องรอให้อาหารครบก่อนแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ถึงจะกินได้ Camera is first
ไม่ต้องกินแล้วค่ะวันนี้ โอ้โห เอาอะไรเพื่อนๆเมื่อกี้นะผมไม่น่าพลาดให้แอซิมแนนจอมกินเก่งสวาปามของเราสั่งเลยนะ ดูดิ โอ้โห
นี่ยังไม่หมด นี่แค่ครึ่งเดียว
นี่แค่ครึ่งเดียวทำเหมือนแบบทีมงานเรามาแบบยี่สิบคนอะ
ไม่เรากินสองคนนี่
อะไรมั้งเนี่ยเธอ นี่เซ็ตซูชิอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเมนู Seven Ocean ค่ะ แล้วก็
เจ็ดมหาสมุทร
ก็คือจะมีหลาย ๆ ปลารวมกันอยู่ในเซตนี้
อ๋อเยอะมาก
แล้วก็อันนี้จะเป็น
อุ้ยอันนี้น่า
ข้าวหน้าเนื้อแล้วก็มีอูนิ on top ชื่อ Sun and Moon
มีทรัฟเฟิลด้วยนะ
ใช่
ไว้หิวแล้ว
แล้วส่วนอันนี้ค่ะเป็น full frame ดงบุริเป็นข้าวหน้าเนื้อ เอ ห้า
แล้ว เอ สี่ อ่ะ
กระดาษ
ตึงตลกมากเลย อันนี้นะครับเพื่อนๆคือแซลมอนเอ็นกวาโรนะแน่นอนว่าผมเนี่ยชอบโรแซลมอนมากๆนะแล้วก็อันนี้ของซิมแนนแน่นอนนะไม่ต้องถาม
อืมแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็น มันปูค่ะ เป็นอูนิ on top อืม
ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้จะหมดบทพูดทั้งสิ้นแล้วก็เข้าปากไปเรียบร้อยแล้วครับผม
อืม
อร่อยวะอร่อยวะ
อร่อยมาก
รอไม่ไหวแล้วอะ <laughs> อยากกินอันนี้มากเลย
มันต้องใช้ช้อนปะ
มองมองเดี๋ยวโชว์เจาะไข่แดงให้ดูก่อนสองสองหนึ่งเอ้ยโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่นี่เป็นไงเป็นไง
<laughs>
นี่การกินเนื้อกับไข่แดงนี่มันเป็นอะไรที่ฟินมากนะเพื่อนๆแล้วก็มีแผ่นทรัฟเฟิลขึ้นมาด้วยนี่นะครับ อือหือ
โหอันนี้นะคะเพื่อนๆเด็ดมาก
ทำไมต้องแรงขนาดนั้นฮะกลัวกลัวเพื่อนๆไม่รู้เหรอ
ก็มันดูน่ากินน่ะดูดิมันมีทั้งเนื้ออูนิแล้วก็ทรัฟเฟิลอยู่ในจานเดียวกัน
อ่าแล้วก็จะโดนแย่งทัฟเฟิลไปหนึ่งชิ้นนี
โอ้ยนิสัยไม่ดีอ่ะ
่ อ่ะช้อนไปเลยอาวุธ
หืม ข้าวเป็นแบบข้าวกระเทียมอ่ะเพื่อนๆอร่อยมากฟินมาก
<laughs> ปกติชอบกินข้าวกระเทียมเปล่าๆอยู่แล้ว
อืม
อ๋อเรือมาแล้ว
โอ้ยน่ากินมากอ่ะ
ซิมแนนนะครับอันนี้เรียกว่าชุดไททานิกไม่ใช่เซตนี้นะครับเพื่อนๆชื่อว่ายามาโตะเซตชื่อเนี่ยเห็นไหมนี่คืออะไร
เลือก
ยามาโตะเนี่ยเป็นชื่อของเรือรบในสงครามนะฉะนั้นพร้อมไหม
เพราะ
โอ้ ล้อเล่นนะวันนี้นี่ใครจ่ายนะ เอาแล้วเพื่อนๆจริงๆแล้วเนี่ยเซตเนี้ยเหมือนเป็นเซตโอมากาเสะนะเพราะว่าเขามีครบให้ทุกอย่างทุกแบบรวมถึงจบที่ขนมหวานกินโอมากาเสะภายในเรือหนึ่งลำ
อืม ใช่แต่ว่าเราแบบไม่ต้องรอไงเรากินได้เลยทีเดียว
อ่า มา นี่ และอันนี้นะฮะเพื่อนๆนี่มินิมอลน่ารักแบบนี้ชื่อว่า
โกลเด้นไคเซนค่ะเพื่อนๆ
ถูกต้องแล้วครับรับไปเลยหนวดกุ้งอ่า
เซตรวมๆของปลาแล้วก็กุ้งแล้วก็ปูอยู่ใน
ก็คือรวมๆของทะเลนั่นแหละครับเพื่อนๆแล้วก็มีทองคำเปลวนะที่เวลาไปวงไปวัดอะไรอย่างงี้
เออเรื่องใต้นะคะ ต้องเอาหยิบมาแปะหัว
หาไปดิ <laughs> หลายคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่าทำไมตะเกียบถึงมีสองด้านทำไม
เพราะว่าด้านเนี้ยเราไว้กินเองแต่ว่าอีกด้านหนึ่งอ่ะเราไว้ป้อนคนอื่น
โธ่
อ้าว
อ่ะสาระวันนี้ก็จบลงแค่นี้
จบลงแค่นี้นะครับ
อ้าว
ผิดคิวแล้วคิวเธอต้องคิวเธอทั้งหมด
เออนั่นนี่ทำยังไง
อ้าว
ไม่เป็นไรครับถือว่าถูกต้องจริงๆซิมแนนไม่ได้รู้หรอกแต่ว่าแอบฟังผมซ้อมพูดเมื่อกี้
ก็เขารู้
ติ๊ดิ้งและนี่นะเพื่อนๆสำหรับใครที่แบบชื่นชอบในการกินหอยทะเลนะเซตนี้ชื่อว่าไฮโกชูเซต
มาแล้ ว โกชูเซ็ต
ทำเซียนอีกแล้วทำเซียนอยู่ข้างๆเนี่ยจริงๆไม่รู้หรอกมาแอบฟังผมพูด
ก็รู้อ่ะ รู้ รู้เขารู้ก่อนเธอ
งั้นไม่ต้องกิน
กิน
<laughs> นี่ฮะก็จะรวมหอยที่แบบเขาดังๆในร้านอาหารญี่ปุ่นมีทั้งหอยเชลล์จิ๋วฮอตตาเตะหอยปีกนกนี่นี่สำหรับเธอนี่ กินดิกินเออโอ้ยโหลงทุนว่ะกินจริงด้วยเอากินจริงๆมันกินได้นี่เป็นช็อกโกแลต
บ้าเหรอกัดไปแล้วแข็งโป๊กอะ
ก็มันต้องกัดแรงๆไงบางทีเขาฟีดมาไม่เคยกินเค้กหรอ
อ่ะงั้นเธอลองชิมให้ดูก่อน
วันนี้บรรยากาศดีนะเพื่อนๆมี
วันเกิดน้อง
มีเออมีโต๊ะหนึ่งมีวันเกิดน้องๆนะก็เดี๋ยวเราก็แอบ
ๆแล้วก็ร่วม
happy birthday ฮะแล้วก็รวมบิล <laughs> เดินออกมาโต๊ะเดียวกันครับ <laughs> แล้วตอนนี้ก็มาถึงคำสุดท้ายปิดฉากด้วยขนมหวานนะ อ่ะชน
เย
ตึง
้
อืม อื
อิ่มมาก
ม จริงเหรอเมื่อกี้แอบสั่งขนมปังปิ้งเอาวะ <laughs>
อิ่มมากแค่นี้มันอิ่มไม่ไหวแล้ววันเนี้ย
คืออิ่มเถอะเรากินเยอะมากๆนะเพื่อนๆเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่พิเศษกว่าครั้งอื่นๆ ติ๊งฝันของเราเป็นจริงแล้วเพราะว่าที่นี่เนี่ยสามารถมีบัตรสมาชิกสักทีนะเพื่อนๆและค่าทำนะถูกมากแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนี่นะมันก็จะเหมือนบัตรสะสมทำตลอดชีพก็จะสะสมคะแนนการกินไปเรื่อยๆนะและก็ใช้ได้กับร้าน
ใช่
maguro ทั้งแปดสาขาเลยเขาจะมีสิทธิพิเศษมากมายอย่างวันนี้เนี่ยเราสมัครปุ๊บเขาจะให้เมนูพิเศษมาเลยในแต่เดือนก็จะให้ไม่เหมือนกันอยู่ที่เพื่อนๆสมัครช่วงไหนสิทธิพิเศษของเขาอะเยอะมากๆก็ไปลองดูนะครับอันนี้ผมแนะนำมันคุ้มจริงๆตลอดชีพนะและพิเศษอีกแล้วครับสำหรับ
มีมากมาย
เอฟ ซี รายการพวกเราเนี่ยแจก voucher กินฟรีห้าร้อยบาทสิบรางวัลไปเลยกติกาง่ายๆครับแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ใน Facebook พร้อมกับคอมเมนต์ว่าเมนูไหนที่เพื่อนๆชอบที่สุดที่ผมสั่งมาวันนี้และพวกเราเนี่ยก็จะไปอ่านและเลือกมาผู้โชคดีสิบคนรับ voucher ไปกินให้อร่อยเลยครับผมแล้วเมื่อกี้นะเพื่อนๆพวกเราเนี่ยพิเศษมากๆสามเมนูสุดท้ายเมื่อกี้ที่เป็นเรือยามาโตะเซตหอยแล้วก็เซตรวมทะเลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเมนูที่เพิ่งมาใหม่เอี่ยมอ่องแกะกล่อง
ใช่
ซิมแนนได้กินคนแรกเป็นเมนูใหม่ของที่นี่นะเพื่อนๆมาลองชิมกันดูได้แน่นอนรสชาติเป็นไงครับรสชาติ
ใช่ เยี่ยมร้อยเต็มสิบเอ้ยร้อยทับสิบเอ้ยถูกแล้ว
อ่ะโอเค รถที่เราเอามา test drive วันนี้ ตอนนี้เจ้าของโชว์รูมโทรแจ้งตำรวจแล้ว <laughs> บอกพี่ขอขับแป๊บหนึ่งมาเลยครับเซอร์โคกินข้าวเป็นชั่วโมง
กินข้าวก่อน
เอาละเพื่อนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะเอาเจ้า mini gp สามร้อย Limited Edition ไปคืนแล้วนะครับเอ้ยหรือเราจะขับกลับบ้านเลย
ขับกลับบ้านเลย
โอเครอเล่นนะครับไปไปเลย โอ้โห วันนี้นะเพื่อนๆเราก็ครบรถครบอารมณ์ รถก็ลองของแรง กินก็กินแบบพรีเมียมนะ สุดท้ายแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ย แล้วมีคำถามว่า เอ๊ะที่นี่เขาจะ service รถได้ไหม ทั้ง Porsche ทั้ง mini รุ่นพิเศษอย่างงี้ ผมบอกเพื่อนเลยนะครับ ว่าที่ Rabbit Auto Craft เนี่ย ด้วยประสบการณ์ร่วม สิบ ปี และด้วยความชำนาญของช่างที่นี่ อุปกรณ์ทุกอย่างเขาสามารถดูแลเพื่อนๆได้หมด และ service ที่นี่นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อรถที่นี่ด้วย เพราะว่าจะไปซื้อ Porsche ที่อื่น หรือไปซื้อ Benz บี เอ็ม mini ที่เจ้าอื่น เพื่อนๆก็สามารถเอามาเข้ารับบริการดูแลซ่อมแซมที่นี่ได้ เพราะว่าเขายินดีต้อนรับทุกที่นะครับในราคาที่มาตรฐานด้วย แล้ววันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอขอบคุณ Rabbit Auto Craft ศูนย์รถยนต์นำเข้ามาตรฐานย่านลาดพร้าวนะเพื่อนๆและที่นี่นะครับก็มีรถให้ชมเยอะแยะมากๆ และเพื่อนๆสนใจรุ่นไหนคันไหนหรืออยากจะมาชมคันจริงที่โชว์รูมอยากจะมาเห็นกับตาเนี่ยก็อย่าลืมโทรมาหรือว่าติดต่อได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับ และแน่นอนที่สุดนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ